สวัสดีครับ วันนี้มาต่อนะครับ ตามรอยรถไฟสายสีเหลืองนะครับ โดยจะเริ่มต้นที่สถานีลาดพร้าว แปดสิบสาม นะครับ ก็คือ ก็ถ้าแถวอิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับ มาดูกันครับ ซึ่งในส่วนของตามรอยรถไฟสายสีเหลือง อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ สิ้นสุดที่สถานีลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็เลยเอามาต่อตรงนี้เพื่อที่จะ ดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งบรรยากาศนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ ในส่วนของการคืนพื้นผิวการจราจรยังไม่ได้เริ่ม ยก barrier หรือว่าเคลียร์สถานที่ออกนะครับ ก็ ทำให้ อาจจะการจราจรหรือว่าถนนหนทางที่ในการวิ่ง ก็จะ สะดุดไปบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้จุดนี้นะครับ ซึ่งในจุดเมื่อสักครู่นะครับ หรือว่าจะเป็น
มหาดไทยก็จะทะลุมา
อ่าลาดพร้าว แปดสิบสาม หรืออิมพีเรียลแล้วก็แล้วแต่จะเรียกเนี่ยก็จะเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับ
มหาดไทย
ซึ่งสองฝากฝั่งนี้อีกฝั่งขวามือเนี่ย สามารถทะลุไปชิดจนถึงรามคำแหงทาวน์อินทาวน์นะครับ แล้วก็ อ่าค่อนข้างจะ เป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่นะครับ ในส่วนของทางด้านซ้ายมือก็เหมือนกันนะครับทะลุไปจนถึงโพแก้วหรือว่านวมินทร์ อันนี้ก็เป็น อ่าก็เรียกว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับ เป็นสถานีใหญ่ๆนะครับ นี่ข้างบนจะเห็นว่าอ่าทางแอดเองก็วิ่งตาม
จะดูแบบ น่ากลัว
รถสีเหลืองรถไฟสายสีเหลืองอยู่นะครับ
เขามีราง
ก็ ขับตามกันไปครับ อืม เห็นโชคดีครับตรงนี้ แล้วก็จะมาเจอกันที่สถานีอีกสถานีหนึ่งนะครับ ครับ อามาคุยกันต่อนะครับ ในส่วนของแต่ละสถานีของ รถไฟสายสีเหลืองนะ ค่อนข้างจะเป็นสถานี ใหญ่นะครับ เนี่ยก็จะไปเป็น สถานี โพแก้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานีใหญ่เหมือนกันที่บอกว่ามันจะทะลุไปจนถึงนวมินทร์นะครับ โอเคครับ อ่ะดูกันต่อนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของสถานีขึ้นลงของบนถนนลาดพร้าวนี่นะครับ เหมือนว่าแต่ละสถานีจะเป็นสถานี ขนาดใหญ่นะครับ อย่าง หลายๆสถานีที่ผ่านๆมานะครับ แล้วก็สถานีต่อๆไปนะ เช่น อาจจะพบกับสถานี มหาดไทยเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง จะเป็นถนนลาดพร้าว ซึ่งจะทะลุไปจนถึงรามคำแหงนะครับ ถนนรามคำแหง จะไปตรงกับ สนามกีฬา หัวหมากนะครับ หรือว่าราชมังคลา หรือว่ารามมหาวิทยาลัยรามคำแหง อันนี้ก็จะ ถือว่าเป็น สถานีขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของฝั่งทางด้านซ้ายมือของกระทรวง สถานี มหาดไทยเนี่ยก็จะมาใกล้ๆกับมหาลัยรัตนบัณฑิต ซึ่งจะใกล้จะถึง แฮปปี้แลนด์นะครับช่วงนี้ นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็
อีกแค่กี่รอบแล้วไม่รู้เส้น
เดินทางต่อนะครับ ดูช่วงนี้ก็อาจจะมีรถติดบ้างแต่ก็
สะพาน
ไหลกันไปได้เรื่อยๆนะครับ
ไม่ทำให้ ไม่ค่อยให้
เนี่ยนะครับพบ อีกสถานีหนึ่ง
เนี่ยในระดับ
สถานีตรงที่ว่าจะถึงเดอะมอลล์นะครับหรือว่าสถานีตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสถานี
ในระดับเนี่ย ค่อย
ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ มีชุมชนทั้งฝั่งแฮปปี้แลนด์นะครับแล้วก็
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาลงมาซ่อม
มีฝั่ง อะไรนะครับที่เป็นแถวบางกะปิอะไรพวกนี้ก็จะมีมาอยู่ในช่วงนี้นะครับ มาขึ้นมาใช้บริการในช่วงนี้ ช่วงนี้ถึงสามแยกหน้าตลาดบางกะ บางกะปินะครับ ซึ่งก็ อาจจะเลี้ยวขวาไปทาง ลำสาลีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ช่วงที่แอดมาทำงาน กรุงเทพใหม่ๆก็ใช้บริการตรงนี้แหละครับ แต่ก่อนอยู่ แถวแฮปปี้แลนด์นะครับ ซึ่งรถติดมากนะครับช่วงนี้ เนี่ย ก็ก็ พอมาถึงตรงนี้ก็จะมีคลองแสนแสบนะครับ ก็ข้ามสะพานคลองแสนแสบ ลงสะพานมาก็เจอ สี่แยกลำสาลีนะครับ ซึ่งเป็นสี่แยกรถติดอมตะนะครับ ตรงนี้เป็นตำนานเลยนะครับ เพราะว่า จะทำสะพานลอยข้ามหรืออะไรต่างๆ นี่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับสำหรับแยกลำสาลี จนหลายๆคนให้ฉายาเป็นลำสาหัสไปนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของแอดเองมาตรงนี้ก็ติดนะครับ แต่ว่าก็ตัดออกนะฮะก็ทะลุ ผ่านลำสาลีไปเลยนะครับเลี้ยวขวาเนี่ยก็ไปรามคำแหงเลี้ยวซ้ายก็ไป ร่มเกล้านะครับ หรือว่านวมินทร์นี่ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีธุระไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็ลงมาสู่ถนนศรีนครินทร์นะครับ ตรงนี้ ปกติถนนศรีนครินทร์ก่อนหน้านี้ก็รถติดนะครับ ก็เป็นอะไรนะเป็นตำนานเหมือนกันนะครับ ครับ สำหรับ ตามรอยรถไฟสายสีเหลืองช่วงนี้นะครับ จะจบคลิปนะครับช่วง จะถึง ทางเลี้ยวเข้าไป ถนนกรุงเทพกรีฑาและ รามคำแหงหัวหมากนะครับ ไปด้านหลังนะครับ คือด้านหน้าก็ตรง เลี้ยวขวาตรงสี่แยกลำสาลี อันนี้จะทะลุด้านหลังมหาลัยรามคำแหง แล้วก็ถือว่าย่านหัวหมากรามคำแหงนะครับ แล้วก็ในส่วนทางขวามือเนี่ยก็สามารถเลี้ยวขึ้นไปทางถนนพระรามเก้าได้เลยนะครับ คลิปตามรอยรถไฟสายสีเหลืองนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ